แก่ เป็น เป็นเป็นเป็นนัง นัง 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 เป็นสี่กระสานตราออกจากภารา เขาเดินดง เอิง เอิง ฮะเอิงเอิงนังเอย พระเวสสันดรสุขอริยาวงศ์เท้าเธออุ้มองค์ พ่อชาลีชมนางมัดสี แม่กาลังไลยาอุ้มแก้วการหา กุมารีเอาตามเสด็จเนือง พระสามีเดินอาจอ ฮารลีไปในพระ ที่ผากรละ ลงอ่อนอาบนี่ว่าเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นนารายาบ มา ลงรายรายอันชนี น้อยน้อยละมันก็หอยกิ่งไม้ มันรามพิราย อยู่บนยอดยาง สี่กษัตริย์สดับเสียงได้ยินละสำเนียง ชานีนางหวนพระทัย ให้ราคางคิดถึงนังสุรางที่เคยเรียงก่อนโอ้เจ้าแจงแววแววเสียงได้ยินสำเนียง ชานีวอนร้องเรียกร้อยร้อย ซ้ำอ้อยอ่อนเจ้าเรร่อน สัญจรพรายร้องเรียกผัวว่า ว่าผัวโอ้ยทำไม ไม่โหย ให้เมียชื่นใจ โนนเล่าลิงคางว่าบางก็เล่าลิงอาลมบางลอยกลิ้งกลลลลลลลม ตามลมพระพาย มาจับตะโก ว ตั้งเกียรตากายแล้วหกหายระเหตุลอยเหมือนเราทั้งสี่นะมาเดินไพรไม่มีนะผู้ใดนะจะติดตามต่อยเป็นเวรมาซ้ำเป็นกามนังมาพลอยเฮียสัตว์ให้เลื่อนลอยออกจากภารากันหาเอ่ยเห็นว่านอนมันอุ้มลูกอ่อนนะ แนบอุราเปรียบเหมือนบิดอนและมารดา อุ้มแก้วกันหา และชาลีเมื่อแรกเคยอยู่ บุรีรัตน์ได้เป็นอีกนักกระฉัดนะเหล่านารี เคยได้ประลอบมา ประโลมแม่ชมสี แล้วชวนชี้ให้ลูกชมวางมาดสีเอ้ยนกสาริกามันส่งเสียงจ้า ดูน่าฟังในวาสาริกา ที่อยู่ในวังมันส่งเสียงดัง ดูหวานเย็น นกในวังมันพูดภาษาคนได้ คุณท้องพราย มันพูดไม่เป็น ยิ่งคิด ขึ้นมา น้ำตากระเด็นทำชั้นไหนจึงจะเห็นนะคุณท้องราวพระเวสสันดรปลอบสองโอรส วายาโศกำสดนะ ไปเลยนะเจ้า เป็นเวรมาซ้ำเป็นกรรมของเรา เจ้าอย่าสุขเศร้า และสุกีพระการหา เห็นมายุราวรพระ บิดา แล้วยกมือชี้พระพ่อช่วยจับเน มายุรี ให้หม่อมฉันทีเถิดพระบิดาโอ้โอ้โลกเอ้ ยถ้าพ่อ จับได้พ่อจะจับให้ เจ้าทั้งสองรา ไม่ใช่นกบานนี่แต่เป็นนกป่า เจ้ายาสุกา ไปเลย พระเวสสันดร ปลอบสองโอรส วายาโศกนากำสดนะ ไปเลยลูกเอ้ยถ้าแม้นอยู่วังพ่อจะจับให้เชยว่าโอโอลูกเอ้ยเราอาภัพพลางชี้บอก ให้ดูแย่ บอกว่าตุ๊กแก จะกินตับ มันอ้าปากอยู่ ประงับงับมันถามว่าตับเนเจ้าแก่แล้วหรือยัง นิ่งลูกนิ่งเออเออเออนะลิงทมอนมันกระโดดนะกระโจนอยู่บนยอดมาสางเจ้าอย่าร้องไป ให้มันดังเดี๋ยวมันจะจับใส่ถังนะไปขายที่เมืองจีนนอนฟุ้งลิงข้างครางครืนครุกอยู่บนต้นโมก กลางมือกลางตีนกันหาร้องไห้แล้วปลายปีนกลัวมันนั่นจะเกาะตีนทอดเอานังกำลายที่พากร ลงอ่อนอาบงาวาเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นนารายามอับอับอับลงรายไรสี่กษัตริย์ตรา ก็คลาใคร เข้าสู่พงไพร พนา ดอน